ตัวอย่างที่ 12 นะคะ จะเป็นตัวอย่างสุดท้ายของเรื่องนี้ ซึ่งเป็นตัวอย่างที่ท้าทายนักเรียนพอสมควรนะคะ ตัวอย่างนี้บอกว่าจงหาค่าของ k และ m ที่ทำให้ฟังก์ชัน f เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องที่จุด x เท่ากับ 2 เมื่อกำหนดให้ f(x) เท่ากับ 2x บวก k โดยที่ x น้อยกว่า 2 f(x) เท่ากับ 6 เมื่อ x เท่ากับ 2 และ f(x) เท่ากับ mx เมื่อ x มากกว่า 2 นะคะ โจทย์ข้อนี้เนี่ยเขาจะให้เราหาค่า k และ m เมื่อฟังก์ชันนี้เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องที่ x เท่ากับ 2 ดังนั้นเราจะต้องใช้สมบัติความต่อเนื่องของฟังก์ชันมาช่วยในการหาค่า k และ m นะคะ ซึ่งฟังก์ชันของเราตอนนี้ต่อเนื่องอยู่แล้ว มันจะต่อเนื่องเมื่อไหร่นักเรียนจำได้ไหมคะ ฟังก์ชัน f ของเราจะต่อเนื่องก็ต่อเมื่อลิมิตของฟังก์ชัน f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ a มีค่าเท่ากับ fa นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะใช้สมบัติความต่อเนื่องนะคะ มาช่วยในการหาค่า k และ m นะคะ เริ่มจากหาค่า k ก่อนนะคะ เราจะหาค่า k เราต้องตรวจสอบเมื่ออะไรคะ เมื่อ x น้อยกว่า 2 เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ต้องใช้ลิมิตซ้ายนะคะ ใช้ลิมิตซ้ายมาเป็นตัวช่วย เราก็บอกว่าเนื่องจากฟังก์ชัน f เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องที่ x เท่ากับ 2 เพราะฉะนั้น ลิมิตของฟังก์ชัน f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ 2 ทางซ้ายจะต้องมีค่าเท่ากับ f2 ถูกไหมคะ เพราะมันต่อเนื่องที่ x เท่ากับ 2 นะคะ เมื่อลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ 2 ทางด้านซ้ายเท่ากับ f2 ลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ 2 ทางซ้ายคือลิมิตของอะไรล่ะ เข้าใกล้ 2 ทางซ้ายก็คือ x น้อยกว่า 2 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือลิมิตของ 2x บวก k เมื่อ x เข้าใกล้ 2 ทางซ้าย จะต้องมีค่าเท่ากับ f2 f2 หมายถึง f(x) เมื่อ x เท่ากับ 2 ดังนั้น f2 จึงมีค่าเท่ากับ 6 นะคะ แทนค่าฝั่งซ้ายก่อนนะคะ แทนค่าลิมิตนำ2เข้าไปแทนที่ x ก็จะได้เท่ากับ2คูณ2บวก k จะมีค่าเท่ากับ 6 นะคะ ตอนนี้เราจะใช้วิธีการแก้สมการเพื่อหา k ออกมานะคะ ดังนั้น2คูณ2ได้ 4 4บวก k เท่ากับ 6 เพราะฉะนั้น k เราก็จะมีค่าเท่ากับ 6 ย้าย 4 ไปลบ 6 ลบ 4 ก็เหลือ 2 นั่นเองนะคะ เราได้ค่า k เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราจะไปหาค่า m m อยู่ตรงไหน m อยู่ตรงนี้นะคะ ฟังก์ชัน f(x) จะมีค่าเท่ากับ mx ก็ต่อเมื่อ x มากกว่า 2 ดังนั้น x มากกว่า 2 เราก็ต้องพิจารณาลิมิตทางขวานะคะ ใช้สมบัติข้อเดิมเกี่ยวกับความต่อเนื่อง เนื่องจากฟังก์ชันนี้ต่อเนื่องที่จุด x เท่ากับ 2 ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราบอกว่าเนื่องจากฟังก์ชัน f ต่อเนื่องที่จุด x เท่ากับ 2 ดังนั้นลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ 2 ทางขวาจะต้องมีค่าเท่ากับ f2 ลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ 2 ทางขวาใช้ฟังก์ชันไหนล่ะ เข้าใกล้ 2 ทางขวาต้องใช้ฟังก์ชัน mx ดังนั้นเราก็จะได้ว่าลิมิตของ mx เมื่อ x เข้าใกล้ 2 ทางขวา มีค่าเท่ากับ f2 ซึ่ง f2 หรือ f เมื่อ x เท่ากับ 2 มีค่าเท่ากับ 6 ค่ะ จัดการแทนค่าลิมิตฝั่งซ้ายนะคะ เพื่อแก้สมการนะคะนำ2ไปแทนที่ x เราก็จะได้ว่า 2m มีค่าเท่ากับ 6 ดังนั้น m เดียวย้าย 2 ไปหาร m เดียวก็จะมีค่าเท่ากับ 3 นะคะ เราได้แล้วค่ะ เราได้ทั้ง k และ m เสร็จแล้วเราก็มาสรุปกันนิดนึง เพราะฉะนั้นนะคะ ค่า k เท่ากับ 2 และค่า m เท่ากับ 3 จะทำให้ฟังก์ชัน เป็นยังไงคะ จะทำให้ฟังก์ชัน f ต่อเนื่องที่จุด x เท่ากับ 2 นั่นเอง